อ้าวกลับมาแล้วครับกับรายการตามติดชีวิตคนจริง1ไร่มั่งคั่งยั่งยืนรุ่นที่ 15 นะครับรายการที่จะเฟ้นหาใครก็ได้เข้ามาเรียนรู้ภาคการเกษตรกับเราเป็นเวลา 4 เดือนครับฝึกหัดบนสมุดขนาดใหญ่ที่มีขนาดถึง1ไร่ครับตอนนี้เราได้คนจริงรุ่นที่ 15 นะครับเราจะไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาว่ากินอยู่อย่างไรเรียนรู้อย่างไรถ้าพร้อมแล้ว ผมพร้อมครับไปเลยครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ประดับอยู่กับคนจริงอีกหนึ่งท่านที่เสียสละเวลาถึง 4 เดือนมาอยู่กับเราครับเพื่อทำการเรียนรู้เรื่องราวไปสร้างอาชีพกับคนอีก 4 คนที่รออยู่เขาจะเป็นใครมีหน้าตาแบบไหนพร้อมแล้วไปเจอเขาด้วยกันครับเชิญครับ สวัสดีครับพี่แบงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ร้อนมากเลยผมขอขยับเข้าไปใกล้นิดนึงนะ อ่ะได้ที่แล้วทำอะไรอยู่พี่
ถอนหญ้าอยู่ครับ
ถอนหญ้าไอ้ทั้งหมดเนี่ยใช่หมดเลยไหม
ใช่ครับ
กี่วันเสร็จเนี่ย
โหถ้าถอนก็ประมาณ3 วันนะถ้ามันเยอะ
อ๋อ 3 วันโอเคไม่เป็นไรผมขอแนะนำตัวให้ผู้ชมทราบนิดนึงครับว่าพี่เป็นใครมาจากไหนอยู่แปลงอะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุวิชาเฉลียวไวยนะครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ อายุ 41 ปี มาจากจังหวัดสมุทรปราการครับ อยู่แปลง9ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่เป็นคนจริงคนแรกที่ผมต้องใช้คำว่าเล่าให้คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ถอนหญ้าอยู่ไม่รอช้าครับพี่แบงค์เล่าให้ฟังหน่อยกว่าจะมาเป็นท้องทุ่งนาสีเขียวแบบนี้ตอนนี้เย็นมาแล้วสักเดือนครึ่งหรือ2 เดือนเนาะนะครับ
ครับ
มันเริ่มต้นมีความเป็นมากับแปลงข้าวนี้ยังไงพี่
เริ่มต้นเลยนะครับ
ครับ
ก็ เริ่มจากการไถนาก่อนครับไถ
ตอนที่มามันเป็นอย่างนี้มันรกใช่ไหม
มันรก
เหรอ
แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าครับ
ใครไถอ่ะ
ก็ พวกนักเรียนเนี่ยครับช่วยกันครับ
อ๋อใช้
ใช้รถไถเดินตามครับ
ไถ ครับ
แล้วก็
ต่อมา
ไถพลิกหน้าดินก่อนแล้วก็คาดแล้วก็ไถปรับเรียบ
โอ้
แล้วก็ ดูว่าตรงไหนมันเป็นที่ลุ่มที่ดอนถ้าเป็นอย่างโซนเนี่ยเป็นที่ลุ่มเราก็ต้องกั้นคันนาครับเพื่อแบ่งโซนเพื่อ control น้ำได้ง่าย
โหไม่ง่ายนะฮะ
ใช่เพราะ ว่าเวลาเราสูบน้ำเข้ามาเนี่ย
ครับ
เพื่อให้น้ำมันเท่ากันไม่ให้มันท่วมต้นข้าวครับต้องแบ่งคันนาเป็น2โซนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคันนาอยู่
ครับ อ๋อทีนี้พอไถทุกอย่างเสร็จหมดแล้วมันต้องดำแล้วผมเคยรู้นะว่าทำนามันต้องดำนามันเริ่มจากดำยังไงครับ
ก็ ต้องมีต้นกล้าครับถอนต้นกล้ามาแล้วก็เริ่มดำก็ขึงเชือกแล้วก็ดำห่างกัน40คูณ40เซนเนี่ยที่เห็นครับ
ครับ โอ้ตามที่เรียนมาเป๊ะเลย
ตามที่เรียนมาเป๊ะเลยครับ
ใช่ไหมใครสอนวิชาเนี้ย
อาจารย์ไหมครับ
อาจารย์ไหม
ครับ
ทีนี้ ด้วยสายตาที่ผมมองเนี่ย มันกี่เดือนแล้วข้าวตอนเนี้ย
ตอนนี้เข้า2 เดือนแล้วครับประมาณ 2 เดือนนิด
2 เดือนนิดๆแล้วทีนี้มาเข้าสู่ถึงช็อตนี้เลย
ๆครับ
ทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ถอนวัชพืชครับในนาข้าว
อ๋อไอ้ที่ไม่ใช่ต้นข้าวเนี่ยใช่ไหมอย่างไอ้นี่
ใช่อันนี้คือ
โอ้จริงนี่ครับคุณผู้ชมครับจริงนะมันถ้าเรามาดูในลึกๆเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย
ใช่
หรือเราดูตามที่เรามองไปนู่นนะครับทุกอย่างเนี่ยมันเขียวทั้งหมดแต่มันจะมีไอ้เจ้าวัชพืชตัวนี้แทรกอยู่ใช่ไหมแบงค์
ใช่ใช่ครับจะมีวัชพืช
ทีนี้ถามย้อนกลับนิดเดียวทำไมถึงถอนมันอ่ะ
เพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยไปมันก็จะแย่งอาหารของต้นข้าวเราเลยครับ
อ๋อไม่ให้มันเป็นเพื่อนข้าวมันเผื่อข้าวเหงา
ใช่ ทำให้ข้าวเราเติบโตช้าเลยครับ
อ๋อคือมันมีข้อเสียถ้ามันอยู่กับข้าวข้าวไม่เหงาแหละแต่มันจะแย่งข้าวกิน
ใช่ ใช่ครับ ใช่มันจะข้าวเราจะไม่งามใช่
อ๋อข้าวมันก็จะไม่โตทีนี้ก็ต้องถอน
ใช่ครับ
โอ้
ถอนแล้วก็หมักไว้
น่าจะเป็นที่มาของมันต้องถอนเลยนะฮะ
แล้ว ใช่หมักไว้ใต้ดินก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดต่อไปครับเป็น
โอ้ถอนแล้วไม่ต้องทิ้ง
ปุ๋ยใช่ ใช่ไม่ต้องทิ้งครับใช่เราย่ำไปมันก็ฝังอยู่ใต้ดินครับมันก็ย่อย
เอาไว้ในนี้แหละ โอ้ 3 วันเสร็จคนเดียวเลยไหม
ถ้าคนเดียวก็3 วันครับถอน
อ๋อ แต่ทีนี้ถามก่อนถ้าไม่ใช่คนเดียวล่ะมันมีการร่วมมืออะไรกันไหม
อ๋อลงแขกก็ ถอนหญ้าเราจะไม่ได้ลงแขกกันครับ
อ๋อแยกกันแล้วจะลงแขกเฉพาะช่วงการไถการดำ
จะลงแขกเฉพาะดำนาช่วงดำนาครับ
จะลงแขกร่วมกันแต่ว่าการถอนหญ้านี่เป็นภารกิจความรับผิดชอบนอกเหนือจากนี้แล้ว
ครับ
อ๋ออ่ะเล่าต่อเริ่มสัก2 เดือนหญ้าขึ้นเยอะก็ต้องถอนหญ้าหลังจากนี้มันจะเป็นอย่างไรต่อไอ้ข้าวแปลงเนี้ย
หลังจากนี้ก็เราก็จะใส่ปุ๋ยครับ
เออ
ชื่อว่าปุ๋ยไล่ลูกท่านแม่ ไล่ลูกท่านแม่จะใส่เป็นครั้งที่3ตอนนี้ใส่มา2
อ๋อ
ครั้งแล้วครับ ในระหว่างครั้งที่2กับครั้งที่3เนี่ยจะห่างกัน15
ครับ
วัน
ครับ
15 วันแล้วก็ในระหว่างของ15 วันน่ะอย่างใส่ปุ๋ยไล่ลูกท่านแม่ครั้งที่1มา2เนี่ยประมาณใส่ได้ไล่ลูกท่านแม่ได้7 วันเราก็จะใส่น้ำหมักปลาครับ
อ่าฮะ อ๋อ
น้ำหมักปลาเพื่อบำรุงใบ ฉีดน้ำหมักปลาครับในระหว่าง
ครับ
ครับ
ใส่ปุ๋ยตามนี้โตแน่นอน
ใส่ โตแน่นอนครับ
ถามง่ายๆตามกติกาของโครงการนี้คุณผู้ชม เกี่ยวข้าวแล้วถึงจะจบได้เราจะเกี่ยวข้าวเมื่อไหร่
ก็ประมาณเดือน กลางเดือนกันยาครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
เข้าเรียนรู้15 พฤษภา
ครับ
กลางเดือนกันยาคือ15 กันยาก่อนจบเกี่ยวข้าวแน่นอน
แน่นอนครับ
เป็นกำลังใจให้พี่แบงค์นะครับ
ครับ
และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นคนจริงท่านแรกที่ต้องบอกว่าพามาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ แปลงนาการทำนาและต่อจากนี้ครับพี่แบงค์ยังไม่พอฮะพี่แบงค์จะพาพวกเราไปเยี่ยมชมสถานที่การเรียนรู้สถานที่การฝึกหัดหรือเราใช้คำในโครงการว่าส่วนกลางเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันครับแต่ตอนนี้ผมขอถอนหญ้าช่วยพี่แบงค์ก่อนนะครับ ยมันเยอะแยะอะไรไปหมดอย่างนี้3 วันนี้เสร็จนะ
เสร็จ
จริงอ่ะ
คนเดียวก็3 วัน
โอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในจุดอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญของโครงการ1ไร่มั่งคั่งยั่งยืนของเรานั่นเองครับนั่นก็คือเราเรียกพื้นที่นี้ว่าพื้นที่ส่วนกลางครับซึ่งเป็นสถานที่เรียนรู้สถานที่ประกอบการใช้ชีวิตในแต่ละวันเดี๋ยวมีจุดไหนบ้าง รบกวนพี่แบงค์เหมือนเดิมครับว่ามีตรงไหนทำอะไรบ้างเริ่มต้นจาก
พื้นที่ส่วนกลางไว้สำหรับเรียนหนังสือประชุม
คือเป็นลักษณะ ประชุมหารือเรียนหนังสือลักษณะจะคล้ายๆอาคารอเนกประสงค์นะครับคุณผู้ชมที่ โล่งสบายนะมีสื่อการเรียนการสอนตามที่ทุกคนตระเตรียมมาหรือทางครูผู้สอนเตรียมมาก็จะนั่งประชุมกันตรงนี้หารือกันตรงนี้อีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมครับซึ่งต้องใช้คำว่าสำคัญเหลือเกินตรงนี้เรื่องราวของหลายคนอาจจะได้ยินในคลิปมาว่าเป็นน้ำสรรพสิ่งบ้างใช่ไหมฮะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคุณผู้ชมครับที่กลายใช้เป็นสถานที่เก็
เก็บน้ำสรรพสิ่ง
บน้ำสรรพสิ่งตรงไหนครับ
เนี่ยเห็นได้
อ๋อด้านหลังนู่นนะฮะ
ถังขาวๆเลยครับ
อ๋อถัดจากโรงเพาะเห็ดไปลักษณะจะเป็นเต็นท์หนึ่งหลังครับคุณผู้ชมครับแล้วมีถังกี่ลิตรครับ
ถัง200 ลิตร
โอ้เกือบประมาณถึง200เบอร์เริ่มเลยนะฮะหนึ่งคนโอบไม่มิดนะครับเป็นเรียงรายอยู่เกือบน่าจะสัก10 ถึง 15 ถังโดยประมาณที่ใช้เก็บส่วนสำคัญของโครงการนี้คือเรื่องราวของปุ๋ยสรรพสิ่งถูกไหมฮะที่นี้ขอบคุณพี่แบงค์เป็นอย่างสูงนะครับนี่ครับเป็นส่วนหนึ่งของจุดที่เรียกว่าส่วนกลางของโครงการ1ไร่มั่งคั่งยั่งยืนครับแล้วจุดต่อไปเราจะไปดูตรงไหนบ้าง
ใช่
บ้านหลังใหญ่ในแปลงเกษตร มีความปลอดโปร่งโล่งสบายพักผ่อนได้เต็มที่ ส่วนห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆกัน ครบถ้วนเรื่องของไฟส่องสว่างและสุขภัณฑ์ ปลดทุกข์ได้ตลอดเวลา
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมครับกับคนจริงคนแรกของเราต้องบอกได้เลยว่าโหดมันฮาและได้องค์ความรู้ครบถ้วนอย่างแน่นอนเพราะนั้น EP ต่อไปจะเป็นใครกดติดตามเราไว้ครับและหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณที่เป็นคนจริงกับเราก็ได้สำหรับวันนี้ครับ รายการตามติดชีวิตคนจริง1ไร่มั่งคั่งยั่งยืนรุ่น15ผมและทีมงานและพี่แบงค์สุดหล่อขออนุญาตลาไปก่อน
ดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย